บทที่ 277 หลุมฝังศพของเทพ ขณะที่ซื่อเฟิงยังคงอยู่ในภวังค์ไฟเออร์แดนซ์และอควาโรสตามเขามา หลังจากพักฟื้นจากความเหน็ดเหนื่อย หัวหน้ากิล คุณพบอะไรหรือเปล่า ไฟเออร์แดนซ์ถามด้วยความอยากรู้ เมื่อเธอเห็นซื่อเฟิงหลงคิด ในทางกลับกันอควาโรสไม่สังเกตความแตกต่างใด ๆ ในท่าทางของซื่อเฟิง เพราะทันทีที่เธอมาถึงหน้าหินใหญ่ ความสนใจของเธอถูกดึงดูดไปโดยสิ่งอื่นอย่างสมบูรณ์ ในฐานะ Elementalist เธอไวต่อพลังเวทมนต์มากกว่าผู้เล่นของคลาสอื่น ๆ พลังเวทมนต์ที่น่าหวาดกลัวที่แผ่ออกมาจากหินใหญ่ เป็นรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของพลังเวทมนต์ที่อควาโรสเคยรู้สึกมา ราวกับว่าเป็นเจ้านายของ Elemental mana ทั้งหมด เมื่ออควาโรสสังเกตเห็นร่างภายในหินใหญ่ เธอก็หยุดนิ่งในที่เช่นกัน เป็นไปได้อย่างไร อควาโรสไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอเห็น เธอขยี้ตา คิดว่าตาเธอหลอกเธอ ปฏิกิริยาของอควาโรสทำให้ไฟเออร์แดนซ์งนงง คุณสองคนเป็นอะไรกัน ไฟเออร์แดนซ์มองอควาโรส จากนั้นมองซื่อเฟิง สับสนกับปฏิกิริยาของพวกเขา คุณจะเข้าใจหลังจากดูภายในหินใหญ่ ซื่อเฟิงพูดอย่างช้าๆ ชี้ไปที่ร่างในหินใหญ่ จากนั้นไฟเออร์แดนซ์เปลี่ยนสายตาไปที่หินใหญ่ เธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ไฟเออร์แดนซ์ถามด้วยความตกใจ ไฟเออร์แดนซ์รู้จักร่างในหินใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้น เธอเพิ่งพบบุคคลนี้เมื่อเร็วๆนี้ บุคคลนี้ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากชาลิน Divine Official ที่เผชิญหน้ากับ Fallen Angel สองคนที่ปราสาทปีศาจ เพื่อความแม่นยำ ผู้หญิงภายในหินใหญ่ดูเหมือนกับชาลินแป๊ะๆ แม้แต่ออร่าศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเปล่งออกมาก็คล้ายกับชาลิน หากไฟเออร์แดนซ์ต้องชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างผู้หญิงคนนี้ มันจะเป็นแรงกดดันที่ผู้หญิงคนนี้ให้ นี่ไม่ใช่การกดขี่เนื่องจากความแข็งแกร่งอีกต่อไป แต่แรงกดดันนี้เป็นความเคารพโดยสัญชาตญาณต่อรูปแบบชีวิตดั้งเดิม เหมือนกับความเคารพที่มนุษย์มีต่อเทพ เธออาจเป็นเทพได้หรือเปล่า ไฟเออร์แดนซ์เกิดความคิดนี้ทันที เมื่อเธอมองผู้หญิงที่ดูเหมือนชาลิน ความคิดของซื่อเฟิงไปในแนวทางเดียวกับไฟเออร์แดนซ์ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่า ผู้หญิงภายในหินใหญ่เป็นเทพ tier 6อย่างแน่นอน เพราะในอดีตเขาได้สัมผัสแรงกดดันที่ท่วมท้นนี้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถเปล่งออกมาได้โดยเทพเท่านั้น หากผู้หญิงในหินใหญ่เป็น tier 6ธรรมดา ซื่อเฟิงจะไม่พบว่าเรื่องนี้น่าตกใจเกินไป ท้ายที่สุดแล้ว ในระหว่างทศวรรษที่เขาเล่นอาณาจักรแห่งเทพ เขาได้พบกับผู้เล่นและ NPC tier 6มากมายด้วยตนเอง สิ่งที่เขาตกใจจริง ๆ คือความจริงที่ว่าผู้หญิงตรงหน้าเขาดูเหมือนกับชาลินเป๊ะๆที่ Purple Sun Mansion เขาได้สัมผัสแรงกดดันนี้แล้ว เขาแค่ลืมว่าเขาเคยรู้สึกมันที่ไหนมาก่อน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมแรงกดดันนั้นถึงรู้สึกคุ้นเคย ท้ายที่สุดแล้ว เขาเคยรู้สึกถึงแรงกดดันที่คล้ายคลึงจากชาลิน เพียงแต่แรงกดดันที่ชาลินให้ไม่ได้ทรงพลังเท่ากับที่เขารู้สึกที่ Purple Sun Mansion ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถจำได้ ไม่เพียงแต่ผู้หญิงสองคนจะดูเหมือนกันเป๊ะ แม้แต่แรงกดดันที่พวกเธอเปล่งออกมาก็รู้สึกคล้ายกัน ความแตกต่างที่แท้จริงเพียงอย่างเดียว ระหว่างทั้งสอง คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง หากซื่อเฟิงถูกบอกว่าผู้หญิงตรงหน้าเขา คือชาลิน เขาจะไม่เชื่ออย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้ว ชาลินเป็นเพียง Divine Official Tier 3เท่านั้น เธอยังห่างไกลจากการเป็นเทพ Tier 6แต่หากเขาถูกบอกว่าชาลินไม่มีความเชื่อมโยงกับผู้หญิงตรงหน้าเขา เขาก็จะไม่เชื่อเช่นกัน แม้ว่าผู้หญิงไทยในหินใหญ่จะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วอย่างชัดเจน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ยังคงเป็นเทพ ตราบใดที่ร่างกายของเธอไม่รับความเสียหายโดยเจตนา มันจะไม่เกิดการสลายตัว ณ ตอนนี้ซื่อเฟิงในที่สุดก็ตระหนักว่า ดินแดนที่ถูกลืมเป็นเพียงหลุมฝังศพของเทพ อย่างไรก็ตาม เขายังคงอยากรู้ว่าใครจริง ๆ ที่สร้างผลงานชิ้นเอกนี้ บุคคลผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ได้สร้างวงจรเวทมนต์ที่ซับซ้อน ซึ่งใช้ร่างกายของเทพเป็นแหล่งพลังงาน วัสดุที่ใช้ในการสร้างวงจรเวทมนต์ยังรวมถึง Seven Luminaries Crystal ที่มีค่ามาก สิ่งที่บุคคลผู้ยิ่งใหญ่คนนี้พยายามผนึกคืออะไรกันแน่ แม้ว่าจะเป็นเพื่อจุดประสงค์ในการผนึกเทพ ก็ไม่ควรต้องใช้รักษามากขนาดนี้ ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างชาลินกับสถานที่แห่งนี้ ซื่อเฟิงรู้สึกมานานว่าต้นกำเนิดของชาลินไม่ธรรมดา ความจริงที่เธอเป็น NPC Tier 3ก็น่าทึ่งในตัวของมันเองแล้ว ชาลินยังสามารถมอบ Epic Quest ให้ซื่อเฟิงได้ด้วย ตอนนี้มีเทพที่ดูเหมือนกับชาลินเป๊ะๆ แม้แต่ซื่อเฟิงก็ไม่สามารถเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของชาลิน เว้นแต่เขาจะไปถามชาลินด้วยตัวเขาเอง ซื่อเฟิงอยากรู้เรื่องนี้มาก เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไปเยี่ยมชาลิน ที่อยู่ที่ Stargazing Tower ที่ Blackwing City หลังจากที่เรื่องทั้งหมดนี้จบลง หัวหน้ากิล ตอนนี้เราควรทำอะไร ทำลายหินใหญ่นี้หรอ อควาโรสถาม แหล่งมานาของวงจรเวทมนต์นี้มาจากหินใหญ่นี้อย่างแน่นอน หากพวกเขาต้องการปลดปล่อยผนึกบนดินแดนที่ถูกลืม ทางเลือกเดียวของพวกเขาคือทำลายหินใหญ่ อย่างไรก็ตาม ไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้รับปฏิกิริยาแบบไหน มีเทพอยู่ในหินใหญ่ด้วย ลองดูกัน ซื่อเฟิงได้ดูรอบๆหินใหญ่เมื่อครู่นี้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ค้นพบกลไกที่จะช่วยให้เขาเลิกทำวงจรเวทมนต์ได้ หลังจากซื่อเฟิงพยักหน้า ไฟเออร์แดนซ์ลงมือทันที โดยฟันใส่หินใหญ่ด้วยมีดซ่อนสองเล่มของเธอ อย่างไรก็ตาม มีดซ่อนอันดับ Fine Gold ซึ่งสามารถตัดผ่านโลหะได้ง่ายเหมือนมีดร้อนผ่านเนย แต่กลับขูดผิวของหินใหญ่เท่านั้น สร้างประกายที่ระยิบรับภายในกระบวน ไม่แม้แต่รอยเดียวที่เหลือบนหินใหญ่ แข็ง มือของไฟเออร์แดนซ์ชาจากการโจมตี รู้สึกราวกับว่ามีดซ่อนของเธอกระแทก God Steel
ผมจะลองใช้เวทมนต์ อควาโรสเริ่มสวดมนต์สำหรับ Chain Explosion เนื่องจาก Elemental Mana หนาแน่นมากในสถานที่นี้ คาถาใด ๆ ที่ใช้ที่นี่จะได้รับการเสริมแรงอย่างมาก เดิมที Chain Explosion จะเรียกลูกไฟเพียง 5 ลูก แต่ละลูกมีขนาดเท่าอ่างล้างหน้า อย่างไรก็ตาม เมื่ออควาโรสร่ายคาถาตอนนี้ ลูกไฟเติบโตเป็นขนาดเท่าบ้านหลังเล็ก เมื่อลูกไฟนี้ทิ้งระเบิดใส่หินใหญ่ มันเหมือนกับดาวตกที่พุ่งลงมาจากท้องฟ้า ประกายไฟกระเซ็นไปทั่ว เมื่อลูกไฟกระแทกเข้าไปในหินใหญ่ หลังจากเปลวไฟสงบลง อควาโรสตกใจมากกับผลลัพธ์ หินใหญ่ยังคงไม่เสียหายอย่างสมบูรณ์ ในทางกลับกัน มันยังดูเจิดจ้าและแวววาวกว่าก่อน ซื่อเฟิงขมวดคิ้วเมื่อเห็นภาพนี้ หากแม้แต่ท่าไม้ตายของอควาโรสไม่สามารถสร้างความเสียหายกับหินใหญ่ได้ เขาจะได้ผลลัพธ์ที่คล้ายกันอย่างน่าจะเป็น หากเขาพยายามโจมตีหินใหญ่ เนื่องจากเราไม่สามารถทำลายหินใหญ่ได้ เราจำเป็นต้องใช้วิธีอื่นเพื่อทำลายวงจรเวทมนต์ ซื่อเฟิงพูด ระบบเทพธิดาหลักจะไม่มอบ quest ที่ผู้เล่นไม่มีความหวังที่จะจบจริง ๆ หากพวกเขาไม่สามารถทำลายแหล่งพลังงานของวงจรเวทมนต์หรือวงจรเวทมนต์เองได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาสามารถทำลายได้ จุดเชื่อมต่อ อควาช่วยผมหาจุดเชื่อมต่อของวงจรเวทมนต์นี้ ซื่อเฟิงพูด เข้าใจแล้ว อควาโรสเข้าใจความต้องการของซื่อเฟิงทันที อย่างไรก็ตามไฟเออร์แดนซ์ยังคงงุนงง หลังจากการสนทนาสั้นๆของทั้งสอง ในฐานะนักฆ่า เธอรู้เรื่องเวทมนต์เกือบจะไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเธอจึงสามารถอยู่ข้างหินใหญ่ ขณะที่มองเพื่อนสองคนทำงานหนักได้เท่านั้น ขณะเดียวกัน ซื่อเฟิงและอควาโรสเริ่มค้นหาสิ่งแวดล้อมของหินใหญ่ เพื่อหาเส้นเลือดที่ส่งพลังเวทมนต์ไปยังโมดูลทั้ง 5 ของวงจรเวทมนต์ เฉพาะโดยการหาเส้นเลือดเท่านั้น ที่พวกเขาจะสามารถค้นหาจุดเชื่อมต่อได้ ปกติ วิธีที่เร็วที่สุดในการทำลายวงจรเวทมนต์คือการทำลายแกนพลังของมัน หากสิ่งนั้นไม่สามารถทำได้สองทางเลือกที่เหลือ คือการทำลายวงจรเวทมนต์เอง และการทำลายจุดเชื่อมต่อของวงจรเวทมนต์ การทำลายวงจรเวทมนต์เองเป็นงานที่ท้าทายมาก ในทางกลับกัน เป็นงานที่ง่ายมากในการทำลายจุดเชื่อมต่อ น่าเสียดายที่การค้นหาจุดเชื่อมต่อเหล่านี้ ก็เป็นงานที่ยากมากเช่นกัน จุดเชื่อมต่อเป็นโหนดที่เชื่อมต่อวงจรเวทมนต์กับแหล่งพลังของมัน มันทำงานคล้ายกับเซอร์กิตเบรกเกอร์ในชีวิตจริง เพียงแต่แทนที่จะใช้เพื่อป้องกันการไหลล้นของกระแสไฟฟ้า จุดเชื่อมต่อให้บริการเพื่อจำกัดปริมาณมานาที่ไหลจากแหล่งพลังไปยังวงจรเวทมนต์ หากจุดเชื่อมต่อเสียหาย อุปทานมานาจะเพิ่มขึ้น และเป็นผลให้วงจรเวทมนต์จะทำลายตัวเองเนื่องจากการป้อนมานาที่มากเกินไป หลังจากค้นหาเป็นเวลาหนึ่ง ซื่อเฟิงในที่สุดก็พบจุดเชื่อมต่อ เขารีบฟันลงด้วย Abyssal Blade ทำลายจุดเชื่อมต่อ อย่างไรก็ตาม วงจรเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนนี้ ไม่มีจุดเชื่อมต่อเพียงจุดเดียว พวกเขาต้องค้นหาและทำลายจุดเชื่อมต่อของวงจรเวทมนต์ทั้งหมด ผ่านไปอีกหลายชั่วโมง อควาโรสพบจุดเชื่อมต่ออีกจุดหนึ่ง ซึ่งเธอทำลายอย่างรวดเร็ว ถึงกระนั้น วงจรเวทมนต์ยังคงมั่นคง โดยวิธีนี้ ซื่อเฟิงและอควาโรสใช้เวลาทั้งวันทำลายจุดเชื่อมต่อกว่า 20 จุด แม้ว่าการทำลายจุดเชื่อมต่อจะมีผลเล็กน้อยต่อวงจรเวทมนต์ แต่เห็นได้ชัดว่าความเสียหายอยู่ในพารามิเตอร์ของการออกแบบวงจรเวทมนต์ ไม่ดี หัวหน้ากิลด์หนึ่งในจุดเชื่อมต่อที่คุณทำลายไปก่อนหน้านี้กลับมาเป็นปกติแล้ว ด้วยการไม่มีอะไรดีกว่าทำไฟเออร์แดนซ์ติดตามซื่อเฟิง หวังว่าเธอจะเรียนรู้ว่าเธอก็สามารถค้นหาจุดเชื่อมต่อได้
อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการสังเกตของเธอ เธอค้นพบทันทีว่าหนึ่งในจุดเชื่อมต่อที่ซื่อเฟิงทำลายไปก่อนหน้านี้ กลับมาฟื้นคืนจริง ๆ คุณพูดอะไร ซื่อเฟิงถามด้วยความไม่เชื่อ แม้แต่จุดเชื่อมต่อก็สามารถฟื้นคืนตัวเองได้หรือ ซื่อเฟิงเริ่มสงสัยว่านี่ไม่ใช่วงจรเวทมนต์ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นวงจรเวทมนต์ที่เพาะปลูกเป็นปีศาจแล้ว ซื่อเฟิงเคยเห็นวงจรเวทมนต์ tier 5มากมายในอดีต เขาเคยเห็นวงจรเวทมนต์ tier 6มาก่อนด้วย อย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยได้ยินวงจรเวทมนต์ที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้แม้แต่ครั้ง หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะต้องค้นหาวิธีใหม่ในการทำลายวงจรเวทมนต์ที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 278 วงจรเวทมนต์ที่มีชีวิต ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไป